ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 2 20 in 1 นะครับ คราวนี้ผมก็มาเล่น The Sims 2 วันนี้ผมจะสอนวิธีการเป็นแม่มดนะครับ เริ่มแรกเลย ไม่ต้องมาหางานอะไรแล้ว เรามาเป็นแม่มดกันเลย ก็ แบบนี้คือได้เปรียบก็คือแม่มดนี่เอง และ วิธีการแม่มดอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ต้องไปข้างนอก ที่นี่ต่างจาก The Sims 2 Life Story อย่างหนึ่งก็คือ คลิกที่ตัวเราเองก็สามารถไปที่อื่นได้เลย คือเดินไปที่ส่วนกลาง ไปคนเดียว แล้วก็เลือก และ สิ่งที่ผมจะเลือกคือที่นี่ Downtown และ เลือก ซิมกอนไว้ รู้ป่าวทำไมผมถึงเลือกที่นี่ เพราะว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่สามารถซื้อโทรศัพท์ MP3 และเกมได้ เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกที่นี่ นะฮะ ก็ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็สามารถมาซื้อโทรศัพท์ที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน โทรศัพท์นี้ดีจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้โทรศัพท์บ้านเดียวมันจะได้นะครับ เพราะว่า สมมติว่าไฟไหม้ใช่ไหมครับ เราก็โทรศัพท์จากตัวเรา เราก็โทรไปหา นักดับเพลิงมา เหมือนว่าเราลืมซื้อประมาณว่าไม่มีเงินซื้อของอะครับ ประมาณเนี้ย ไม่มีเงินซื้อของแล้วก็โทรจากตัวเราเลย ทำไมถึงต้องโทรจากตัวเราอ๋อ เพราะว่า ผมพยายามจะโทรศัพท์จากข้างๆผนังมาตั้งนานแล้ว แต่มันก็ยังตกใจกับไฟไหม้อยู่ดีอะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้อย่างดีอยู่ดี โอเค แล้วก็ มาที่ซิมกอนไวที่ดาวทาวน์ ดาวทาวน์นะฮะ เราน่าจะมาถึงแล้วเนาะ มาถึงแล้ว นี่ ดูจากตรงหน้านี้เราก็น่าจะเห็นไอ้สีฟ้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเกณฑ์อ่านได้เลยฮะ แต่ผมขี้เกียจอ่านแล้ว นี่ ดู <coughs> ความปรารถนาของเรานี้ แตกต่างจาก The Sims 2 Life Story อย่างสิ้นเชิง เรามาถึงแล้ว เราต้องรออยู่ที่นี่ ระหว่างรอเรามาซื้อของก่อน ไม่มีเงิน พระเจ้า ผมก็บอกให้ว่าเวลาซื้อของก็ซื้อที่นี่ นี่คือโทรศัพท์ MP3 และเกม ไม่มี รอก็ช่างมันเถอะ ก็ถ้าเดี๋ยวว่างๆผมไปซื้อให้ เราก็ต้องรออยู่ที่นี่ การที่ผมมาที่นี่เพราะว่าเพื่อจะรอแม่มด แม่มดส่วนใหญ่นี่จะอยู่ที่ ส่วนใหญ่นี่ครับ จะอยู่ที่ พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยฮะ ที่ไหนก็ได้แหละ และมันก็จะอยู่ข้างๆ นี่ฮะ แล้วก็มันจะสุ่มได้2ตัวก็คือแม่มดร้ายกับแม่มดดี นอกจากที่พื้นที่ส่วนกลางนี้ก็มีอย่างอื่น เช่น สมมติว่าเรา มันมีหอ มันมีหอ เอาเสียงนี้มาอีกแล้ว มันมีหอ ผมจะเรียกว่าไงอะ ที่ว่าเป็นหอที่ว่า ไม่ใช่หอดิ ห้องเช่า ใช่ ห้องเช่าอะ มันก็จะมีแม่มดคอยเสกอะไรพวกนี้มาให้เรา แม่มดก็จะมีอยู่2ประเภท คือแม่มดร้ายกับแม่มดดี แม่มดดีนี่ก็จะทำแต่เรื่องดี แม่มดร้ายก็ทำแต่เรื่องร้าย สองคนนี้ก็มีท่าไม่ตายเหมือนกันนะฮะ นอกจากแม่มดร้ายแม่มดดีก็มีแม่มดกลาง อธิบายไม่ถูกฮะ ก็แม่มดกลางนี้ก็น่าจะเป็น คนที่ว่าใคร อาฮะ อาฮะ แม่มดร้าย สังเกตไหมคะว่าสีผิวของเธอเป็นสีเขียว แล้วคิดว่าสีผิวของเรานี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือเปล่า เพราะว่าเราใช้ม็อบ แน่นอนเปลี่ยนเป็นสีเขียว และ ก็ยังมีลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเขา ใส่สกินสีเขียวเฉยๆ ก็แค่ปรับให้เป็นสีเขียวอ่ะ แต่ ร่างเดิมก็ยังเป็นเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เรามาผูกมิตรก่อน
Test test. Cook.
ผูกมิตรเรียบร้อยกลับบ้าน ตายอยู่แล้ว
Wishi Katu.
ครับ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  ผมไม่ชอบแม่มดร้ายอย่างนึงก็คือ เวลาเธอเสกฝนน่ะ ไม่พอนะครับ เธอเสกแมงสาบมาด้วย ทำให้ความทรงจำร้ายๆนี้เผลอโอขึ้นมา อ๋อขึ้นมา ก็ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่สุด มากๆเลย แมว แมวแมวแมว ไม่ตอบเหมียว ทอง ตอบหน่อยสิ นั่นไง ไปละ โอเค ผมอยู่ที่เมือง ดีซีเลเรต้าวาเล่ ตอนเด็กๆอ่านว่าวาเล่บอลเล่ วาอ่านว่าบอลเล่เป็นบอลเล่ เสียงมาอีกแล้ว เตด เสียงหาย โอ้ แมวเรา แมวเรา ได้ยินเสียงไหมฮะ ทอง แกไม่ได้ร้องใช่ไหมทอง มันเงียบ แปลว่ามันไม่ได้ร้อง เฮ้ย ทำไงดี เข้ามาเร็วๆดิ มันน่าจะอยู่ในซอกตึก เจอแล้ว วิธีเลี้ยงแมวก็คือ คลิกเข้าไปแล้วดุมัน ก็ทำลายมิตรภาพนิดๆหน่อยๆแต่ก็สอน สร้างความ
Four.
เนี่ย สร้างความไม่ให้มันทำลายบ้านเราอ่ะ
Dojo.
อ่าฮะ ฝึกให้ถูก ใช่ สัตว์เลี้ยงต้องฝึกให้ถูก เวลาแมวทำอะไรต้องดุมันนะฮะ ต้องหาโอกาสดุ
Eva.
ตอนนี้เราก็ต้อง ทานอาหารเช้า
Oh, Steve.
เนี่ย อย่างที่บอกผมไม่มีเงินซื้อ อะไรสักอย่าง กินยำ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  เฮ้ย แมว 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 นี่ เราต้องดูที่กินอาหารซิมนะครับ ไม่ใช่ชมที่กินอาหารซิม
Fighty.
มันจะทำให้หลอดสีเขียวเพิ่มขึ้นถ้าเราดูเป็นอย่างอื่นนี้จะทำให้มันลดลง
Marcour.
ก็ไม่ได้ซื้ออาหารแมวมานี่นะ น่าสงสารอ่ะ แมว เฮ้ย ตรงนี้ก็ต้องดูห้ามขึ้นเฟอร์นิเจอร์นะฮะ
Shaligo. No.
น่าสงสาร ตัวเองดูก็สงสารด้วยนะ อย่างแรกเราต้องกิน2ชามขึ้นไปครับ น่าสงสารดูสิ คงหิวน่าดูดูสิ สิมันจะพักผ่อนที่เตียงเราแล้ว ดุแม่ง เพื่อสอนเธอไปทางที่ดีนะครับ ผมจำเป็นต้องทำอย่างนี้จริงๆ มานี่ มาให้ดู
Four.
แล้วก็จะมีเพื่อนบ้าน3คนมาเหมือน ทุกที ม็อบนี้จะมีภาคเสริม เอ้ย ที่นี่คือไม่ใช่ม็อบนะฮะ ภาคเนี้ย 20 in 1 เนี่ยจะมีภาคเสริมคือเราเก็บอาหารที่เหลือได้ ก็คือกินอาหารกินเหลือได้ ไม่เหมือนนั่น ต้องทำความสะอาด ผมเลือกต้อนรับจอห์นโหมด คุณรู้ว่าเพราะอะไร
Dweeby.
นี่ผมเหมือนแวมไพร์ไหม ผิวเซ็กซี่อย่างนี้ จากนั้นก็บอกลาแค่นั้นแหละ
Tatua.
การที่ผมบอกลาเพราะว่า สังคม โอ้ผมไม่มีเงินติดต่อ กับแม่มด ต้องเสียสละครับต้องเสียสละ โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์ เราต้องเริ่มสัมพันธ์กับแม่มดโดยด่วน
Mashna? Agree! Mashnu! What's that?
นี่ จากการคุยโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
Mm. Mm-hmm.
ถ้าอยากให้คุยนานๆนี่คือเราต้องให้
Kazi.
สังคมนี้ลดลงอย่างรวดเร็ว อ๋อใช่ ผมลืม เวลาแบบลืมให้ทำให้ทุกอย่างลงช้า แล้วก็ไม่ใช่ไม่ต้องใช้สูตรก็คลิกที่ระวังปณิธานตรงนี้ ตรงนี้จะทำให้ สังคมและความสะดวกสบายลดช้า อันนี้คือทำให้ชีวิตประจำวันของความต้องการของเราเนี่ยลดช้า ส่วนอันที่เหลือก็อันที่สองก็เป็นงาน อันที่สามนี่ก็จะเป็น นี่ ความปฏิหารที่เราเลือก ผมเลือกชีวิตประจำวันผมจะไม่รอดแล้ว
Mm.
และเนื่องจาก
Gongati.
อีกตอนนี้เป็นฤดูกาลใช่ไหมฮะ ฤดูกาลหน้าร้อนนี้จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นบวกบวก นี่
Manakwai. Fifna, Fifna. Obligine!
เหนียวน้อยน่าสงสาร
Asnomasne.
เดี๋ยวจะพยายามเป็นเพื่อนกับคนนี้ให้ ได้
What are doing?
อันนี้คือ
Let up you.
คุณป้าเชม คุณป้าหมอดูนะครับ
Huh? Oh, I gotta do it.
เขาสามารถดูดวงหรือว่าซื้อพอยชั่นแก้เป็นแม่มด แก้เป็นแวมไพร์หรือแก้ตัวเองจาก มนุษย์หมาป่าก็แก้ได้แวมไพร์แก้ได้แล้วก็ ทุกอย่างแก้ได้หมดฮะยกเว้น อะไรนะ อ๋อยกเว้น มนุษย์ต่างดาวกับหุ่นยนต์สองคนนี้แก้ไม่ได้
Mm-hmm. Yeah, Ashna.
นี่แล้วก็ เชิญมา ถ้าเขาไม่มา ถ้าระดับความสัมพันธ์ต่ำก็จะเชิญมาออกไม่ได้ฮะ เราต้องให้มันเป็นเพื่อนๆก่อน ซึ่งภาคนี้ก็เป็นเพื่อนกัน ก็ค่อนข้างง่ายอยู่อะ
Abba Wanda.
หลังจากนั้นเราก็ชวนพี่แกมา สงสารแมว
Toku.
เดี๋ยวๆผมต้องเลือกทานอาหารที่เหลือ เอาให้แมวน้อย ผมมีสูตรบังคับแมวด้วยนะครับ คุณแบดดี้คิดถึงจังเลยทำให้ผมเป็นแม่มดได้ไหม
Ah.
การที่เราเลือกเป็นแม่มดร้ายนี้จะทำให้ว่าจุดกำเนิดของเราที่เขาจะเสกให้เราเป็นแม่มดนี้
Hundi Show.
ก็จะกลายเป็น แม่มดร้ายทันทีฮะ ผมมีสูตรที่ว่าจะทำให้กลายเป็นแม่มดสีเขียวอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มแรก ผมไม่ได้ใช้สูตรนะฮะ แต่ว่า มันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรอย่างหนึ่งนะฮะ
Nabi. Ah.
แม่มดนี้ไม่คิดเล่นมา
Barukacho.
เราคุยกันได้ใช่ไหม
Ah. <laughs> Neda.
การที่ผมเอาเซเว่ออกมานี่เพื่อจะให้พี่แมวน้อย ไม่ ผมอยากบังคับมันให้มันกินจังเลย ไม่ไหวละ แมวจะตายแล้ว ยังมีอาหารสำรองไว้อยู่ เอ้ย หยุดกินและมาทำอาหารให้มัน
What?
สงสารแมว คนนี้ก็มีแมวสีดำเหมือนกันนะฮะ นี่นี่นี่ ครับเหมียวเหมียวเหมียว
Enamasa,
คุณเหมียวมากินสิเหมียว
Monafifa,
เดี๋ยว
Olmusha.
ยายป้าอุปการะนั้นมันจะมาทำร้ายเรา อันนี้ผมบอกก็คือคนที่ว่า แมวที่มีอะไรความต้องการต่างๆเนี่ยจะโดนป้าคนนั้นมา
Gisa, Wa, Jaja, Bastu, Hakaduvar.
การที่ผมเลือกเป็นแม่มดก่อนเพราะว่ามันมีดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกสูตรให้
Sherdell,
ไม่ใช่สูตรนะ
Asil.
<laughs> จะบอกเคล็ดลับใช่มันคือเคล็ดลับ
And Danamase, and Abutanati.
Lashtavo.
Watu, Shilawatan, Mustafa.
อะไรมา อ๋อ จากใครที่ว่า ลงภาคดาวทาวหรือว่าลงแมปดาวทาวไว้เนี่ย จะมีเวลาทุก8โมงเนี่ย
Eva.
จะมีคนที่ ถ้าทางจะโทรผิดพลาดมาแล้วมาโทรมาหาเราอะฮะ คนโทรผิดแล้วโทรมาหาเราตอน8โมงอะฮะ ประมาณนั้นอะ แมว
Enamasa, Mude, Munafifa.
ครั้งนี้ข้าจะปล่อยแกไว้
Sherdell. Ushtokasi.
แก
Ah, Shalat Norsnafnish. Masnafiti.
แกไม่ได้ทำอะไรแล้วยังมาลบปณิธานข้าอีกนะ
Ruaka. Zambla! Nanawa. <laughs> Ambia.
ไม่รับเว้ย
Ah.
ไม่รับเว้ย รำคาญ
Ishnababa.
Lam Naveshnava.
Lulu.
Eleli
Nabu.
afinkun estuzavani.
นี่เราต้องรอให้
Vitwi. Vitushna. Tabla Vaga. Ishtovo.
ด้านล่างเต็มด้วยนะฮะ
Tuve. Hava. Domnica.
เรากอดกับเพื่อนได้ยัง กอดดูสิ
Ama?
อ้าว
Stavlogavi. Mista Flame.
บอกฟ้าก่อน
Gra. Tava. Guishi katu.
จะบ้าตายแล้ว โอ๊ย การเป็นแม่มดนี้เราก็ต้องทำให้ความสัมพันธ์เต็มนะฮะ ถ้าเราเจอมันแล้วนะ <gasps> พระเจ้า Oh my god ทัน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 หลับสบายเชียวนะหนึ่ง ไม่นะ ไม่ เฮ้ย ตรงนี้เราไม่ประมาทกันตกแต่งของดีกว่าเนาะ ไม่ โอเคแล้ว มีแค่นี้ก็พอใจแล้ว แมวบ้า เพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูด่ามันตลอดเวลาไม่งั้นมันจะ ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่อยากให้มันดุด่าเราก็ต้องซื้อของ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินพอที่จะซื้อของ เดี๋ยวเมื่อกี้เจออาการแหลกใช่ไหมครับ แต่ว่าต้องมีอย่างบางอย่างนี่ ผมมีวิธีอยากที่จะสามารถเป็นหมาป่าได้ ก็คือนี่หมาป่าตัวนี้มาแล้ว เราสามารถเป็นหมาป่ามนุษย์หมาป่าได้นะครับ เราก็สามารถเป็นมนุษย์หมาป่าได้ นะเดี๋ยว ถ้ามนุษย์หมาป่านี้ก็ สามารถเป็นได้แต่ฮะขอแม่มดก่อนดีกว่าแม่มดนี้สบายสุดแล้ว โอ้พระเจ้าผมลืม ครั้งนี้เราจนแน่ ลืมฝักบัวนี่เอง มีซื้อได้ไหม Oh my god ตอนนี้เราอยู่ในยุคจนแล้วครับ ตอนนี้ดูมิกิแล้วครับ ขึ้นอยู่กับยายแม่มดนั้นจะถูกมิตรกับเราหรือเปล่า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่านี่อันตรายนะครับ ถ้าคนมีต้นไม้ข้างนอกเนี่ย อันตรายชัวร์ๆเลยครับ เราก็มาทานอาหารจานด่วน เสี่ยงจังเลย ไฟไหม้ขึ้นมานี่ตัวผมตายแน่นอน อ๋อ อาหารจานด่วนแน่นอน ผมกลัวอย่างเดียวคือไฟไหม้นี่แหละ นี่มีน้ำกินด้วยแมว กินฉี่ตัวเอง
Apasi!
เราต้องทำกิจกรรมให้เธอได้เงินขึ้นมา ทั้งได้ว่าได้เงินและไม่เสียเวลา และของทุกอย่างเราสำคัญหมด
Wishi, gatu!
กำลังทำความสะอาดอยู่ครับเหมียว แกสบายนักหรอเหมียว ถ้าเราอยากจะได้เงินเพิ่มเพราะสัตว์เลี้ยงนี้แล้วก็หางานให้เหมียวตัวนี้ รักษาความปลอดภัย เหมียวตัวนี้มัน น่าจะเป็นนักล่ามากกว่านะ บริการ สายบริการนี่แหละ นักล่าตรงนี้แหละ มันเหมาะมาก มันควร
Eva!
อะไรเหรอ อ๋อ ไม่มีความสนุกสนาน ปัญหาใหญ่แล้ว ทางเราต้องขาย เราซื้อของถูกออกมา จากนั้นเราก็จะมีเงิน เพราะว่าไอ้นี่มันแพงมาก นี่คือ ถ้าคนที่ว่ามีความสร้างสรรค์เต็มนี้ก็ ขอบอกว่าอย่างฮะ ฤดูใบไม้ร่วงนี้จะทำให้ความ ทักษะนี้เพิ่มเร็วขึ้นอีกครับ ผมลืมบอกไป อันนี้ก็ทำให้เราได้ทั้งเงินและได้ทั้งทักษะ และได้ทั้งความสนุกสนานด้วย ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ดีนะฮะ ผมสงสัยจังว่าแมวตัวนั้นอยู่ไหน กินฉี่ตัวเองอยู่ เดี๋ยววันหลังผมจะสอน มันเอง เสียงอะไร ตอบสิ สวรรค์โปรดคุยกับเราอยู่ เราประมาณสักตรงนี้เป็น22นะครับ หลังจากที่เราทำให้ <coughs> เบ็ดดี้ไทเยอร์แม่มดแห่งอาธรรมนี้ ต้องพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มากกว่า 22 หรือ 25 เอ้ย หรือ ถึง 24 อะ ต้องพยายามให้มันมากกว่านี้อะฮะ ความสัมพันธ์ด้านล่างเนี่ย เราก็จะมีคลิกเข้าไปที่เธอ และอื่นๆจะมีสอน ฉันเรื่องถึงเส้นทางศาสตร์มืด เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำให้ ตัวของเธอคนนี้กลายเป็นสีเขียวปีตั้งแต่ยังไม่ได้อ่านหนังสือนะฮะ ดูนะครับ คลิกเข้าไป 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 มาจนหมดฮะ เดี๋ยว หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเลิกนินทาได้ละ นี่เราก็จะหายไปทั้งหมด
Unzwala.
ตัวของเธอคนนั้นก็เสกคาถา
Ibitam.
เสกคาถาไปเรื่อยๆปกติถ้าเราครั้งเดียวเขาจะเสกคาถา
Ishiquazio. Ah.
นี่พัว
Oh, Garsna.
พอเธอเสกคาถาหลายๆครั้ง ปุ๊บเราก็จะสีของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่
Horgenguzel.
ภาพ
Hmm?
แล้วตัวเรา นี่แล้วก็
Oh,
นี่
Horgenguzel.
แล้วก็เสก
Verstu. Raha.
ฮ่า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 สะใจ ฮ่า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  ฮ่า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  ผมบ้าไปแล้ว ก็ ท้ายคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าผมก็ต้องพยายามตัดคลิปนะครับ เพราะว่า ต้องขออภัยด้วยที่ว่า The Sims 2 นี้มันมีอะไรที่มันยาวยืด ยาวยืด แล้วก็คอมผมก็ เก็บมันไม่พอมันเยอะ นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมียวยังกินเหมือนเดิม ก็ต้องขอจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวผมคลิปต่อไปน่าจะเป็นประโยชน์ของแม่มดนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับของ